โอเคค่ะ โอ๊ย มื้อนี้มื้อโชคดีเนาะค่ะ มาขอสัมภาษณ์ผู้จัดการโมบายอีสานเหนือ อ่า ท่านผู้จัดการสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ท่านพิธีกรประจำโมบายด้วยเนาะ ท่านดวงจันทร์นะคะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีเพิ่นว่า มื้อนี้ก็โชคดีมื้อหนึ่งนะ ทราบมาว่านะ ท่านผู้จัดการน่ะ ก่อนที่จะมาทำโสมทำธุรกิจพอลีน่านะ ทราบมาว่าท่าน เอ่อ อะไรนะ ป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหม อ่า อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงระยะที่ป่วยเนี่ย
ค่ะ
อาการ อาการไทรอยด์เป็นพิษน่ะมันมีอาการยังไงมั่ง แล้วท่านป่วยหนักแค่ไหน กว่าจะได้มา มาทำ กว่าจะมารู้จักสมุนไพรค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ก็ประมาณสิบสิบปีให้หลังมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะน้องค่ะว่าอีสานเนาะวัฒนัดไหมค่ะเนาะค่ะ
อ้าวบ้านเรา บ้านเราค่ะ
ค่ะ เกือบสิบปีแล้วเนาะค่ะ ที่นงคานนี่เป็นมีปัญหาเป็นไทรอยด์เป็นพิษเนาะค่ะ ก่อนที่จะมาเจอสมุนไพรเนาะค่ะมาพอสมุนไพรตัวนี้แล้ว ได้ทานมา ก็ทานมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาเนาะข้างหลังเราค่ะ นี่แหละทานมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็คือเมื่อก่อนนี่ก็ก็ยังบ่จริงจังเป็นแค่ลูกค้าเนาะค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าซื้อทานอืมลูกค้าซื้อทาน เมื่อก่อนจะทานสมอ่าพอลีน่าพอลีน่าขวดน้อยเนาะค่ะพอลีน่าขวดน้อย หนักแค่ไหนติหนักถึงขนาดที่ว่าไม่ไม่ไม่อยากรักษาต่อแล้ว
ค่ะ
คือบ่เอาแล้วชีวิตนี้เนาะค่ะ คิดว่าสิบ่ได้อยู่นำลูกบ่ได้อยู่นำครอบครัวแล้ว
อืมอ๋อแต่งงานมีลูกแล้วตอนนั้นน่ะนะ
ค่ะแต่งงานมีลูกแล้ว แล้วทีนี้มีลูกคนที่สองแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ สอง
ถึงขั้นไม่อยากรักษาแล้วทีนี้ก็คือคุณหมอบอกว่าไปกลืนแร่ว่าสั้น
อืม กลืนแร่
เนาะค่ะกลืน
ค่ะ
กลืนสารกัมมันตภาพรังสี ก็คุณหมอนัดไปกลืนที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์อยู่สองครั้ง
ขอนแก่นเหรอ?
ถามว่าขอนแก่นค่ะขอนแก่น
อ๋ออยู่ อยู่ อยู่สกลนครต้องมากลืนแร่ที่ขอนแก่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปกลืนขอนแก่นแล้วเราก็ไม่ด้วยที่ว่าเราไม่มีเงินเนาะเราไม่มีเงิน
ค่ะ
เราต้องมารักษาตัวเองสองเดือนรักษาตัวเองอยู่เดือนหนึ่งอย่างเงี้ย ไปทำงานสองเดือน แล้วก็มารักษาตัวเองอยู่เดือนหนึ่งขึ้นเบื้องปีหนึ่งอ่ะได้ทำงานจากเดือนกันคะทำงานเพื่อที่จะหาเงินมารักษาตัวเอง
อืม
เนาะค่ะ รักษาตัวเองแล้วก็ใช้ระยะเวลาพักฟื้นอีกเนาะค่ะ ตอนที่ไปคืนน้ำแร่มาเนาะคือมันทรมานมากยาเม็ดหนึ่งหมอเขาก็ว่าให้เขากิน คือปล่อยให้สารมันต่อต้านกับร่างกายของเราเองเนาะค่ะ มันทรมานมากๆ คือสารกัมมันตภาพรังสีคืออย่างหูบ่คะ
คือหยังคะ?
ก็คือเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเกาะตัวเรานะมันมันไม่อันตรายแต่มันจะไปฆ่าเชื้อ
ค่ะ
เชื้อที่มันเป็นเชื้อร้ายน่ะแต่มันจะเป็นอันตรายต่อคนรอบข้าง
อืม
ค่ะคนรอบข้างอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังที่อยู่ใกล้ๆเรา
ก็ต้องแยกก็ต้องแยกอยู่ต่างหากใช่ไหม?
ค่ะตอนที่ไปกลืนมา
หลายวันไหมคะ หลายวันไหม?
ใช้เวลาสองอาทิตย์
โอ้
สารในร่างกายเรามันถึงจะจะหมด
ค่ะ
ค่ะค่ะมันแล้วมา
แล้วไปกลืนกี่ครั้งคะเนี่ย ไปกลืนแร่กี่ครั้ง?
ไปกลืนมาทั้งหมดสองครั้งคณะครั้งที่สามไม่เอาแล้วก็เลยแบบว่าอ่ะตายเป็นตายเนาะค่ะตายเป็นตายก็คือ
อ๋อ คือมันทรมานช่วงที่กลืนน่ะนะ มันทรมานบ่ มัน มันจั่งใด มัน มันออกร้อนบ่คะ หรือมันจั่งใด?
มันกลืนมาแล้วกลืนกลับมาแล้วมันเหมือนกับเราทรมานสุดเหมือนไทรอยด์เราขึ้นมันมีอาการทุกอย่างรุมเร้าเพราะว่าหนึ่งล่ะถ้าอาการมันกำเริบเขาจะไม่ให้เรากินยา
ค่ะ
ยาหมอนะ
ค่ะ
เนาะค่ะยาหมอนะเขาจะไม่ให้เรากินยาแล้วก็มันทรมานตรงนั้นก็เลยก็เลยต้องหยุดการรักษาแล้วก็รับยาไปทานเอง
ค่ะ
จากที่เราทานทานยาหมอเขาก็เฮ็ดเขาก็กินตรงตามเวลาทุกทุกอย่างอยู่แต่มันกลับกลายเป็นไทรอยด์ต่ำ
มันคือหยังคะบัดนี้
กลายเป็นเมื่อก่อนเป็นไทรอยด์สูงกลายเป็นไทรอยด์ต่ำที่แบบว่ามันไม่มีมันไม่มีอะไรแล้วอยู่ในร่างกายเรามันฆ่ามันดับไปทุกอย่างแล้วยิ่งอันตรายไทรอยด์สูง
อืม โอ้
กลับมาหาหมออ่ะกลับมาหาคุณหมอคุณหมอถามว่าไม่กลัวตายเหรอถ้าเราก็ถ้าเราตอบว่าไม่กลัวตายก็กลัวหมอฉีดยาตายให้เนาะ
อันตรายหนักเพิ่ม อืม ใช่ ๆ ๆ โอ๊ย ก็ช่างถาม จ้ะ
ก็เลยบอกกลัวค่ะเออแล้วทำไมถึงไม่มารักษา
อืม
เขาบอกเออก็เลยบอกก็เลยบอกค่ะก็ก็มาแล้วนี่คะก็เลยบอกว่ากลับมาหาเขาเขาก็เอาเอาเอายาไทรอยด์ต่ำไปให้กินปล่อย
ไม่ไหวนี่คือเราไม่มีแรงเราเหนื่อย
คือเราคิดว่าเราคิดว่าเราเหนื่อยคิดว่าเราไม่ไหวแล้วเราอยู่ในโลกนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
อืม
เราทรมานตัวเราสองทรมานครอบครัวที่ต้องมาดูแลเราที่ต้องมาเที่ยวพาเราไปหาหมอเออแล้วก็ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองในครอบครัวเราอีกไหนจะลูกเราเล็ก
แล้วช่วงที่ว่าอะไรนะ มีอาการแบบอิหยัง ตาถลนออก อิหยังที่เคยได้ยินน่ะ มันเป็นช่วงไหน ช่วงกลืนแร่บ่คะ หรือว่าช่วงอาการแบบไหน?
ๆก่อนก่อนกลืนแร่ค่ะก่อนกลืนแร่จะผอม ผอมแล้วก็ตาถลนอ่า
อ๋อ อ๋อ
ผอมแล้วก็ตาถลนตาเหลือกออกมาตาเหลือกเลยเนาะค่ะตาเหลือกคือเหมือนคนเหมือนคนตาตาปิ้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ๆ
อ่าเหมือนเหมือนคนตาปิ้นออกมาแล้วก็พี่น้องก็จะถามว่าไม่ต้องมาทำตาถลนใส่ไม่ต้องมาหนูไม่ได้ทำตาถลนแต่หนูมองไม่เห็นมองไม่ชัด
อืม อืม
อ่ะเหมือนเหมือนเรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยหนูจะไม่รู้ว่าเป็นใครหนูก็ต้องทำตาอย่างนี้ใส่มันบ่ล่ะ
อา ๆ
มันก็เหมือนกับเราถลนตาใส่เขาอะ
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้พอได้มาทานสมุนไพรของเราเนาะค่ะทานสมุนไพรของเราอยู่ได้สองขวดเอ็มร้อย
อือฮึ
อันนี้ทานด้วยความจำใจ
ค่ะ
รำคาญค่ะรำคาญเพราะคุณแม่ส่งไปให้ทานเนาะค่ะอยู่อยู่มันอยู่ไกลคันไปให้ขวดก็เสียดายย่าลูกเอาทีม
ค่ะ
ทานไปหนึ่งเอ็มร้อยแรกเอ็มร้อยแรกเนาะขวดแรกไข้เป็นไข้นอนอยู่สองอาทิตย์เนาะค่ะผมนี่ร่วงหมดเลย
อืม โอ้โฮ ปหนักหนัก
เป็นไข้
หนักบ่พอกับโรคมะเร็งเลยเนาะ ผมร่วง
ใช่ ตอนตอนที่ทานทานไอ้โสมเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือมันกระทุ้งเพราะว่าโรคในตัวเรามันเป็นเยอะ
ค่ะ
อ่าบางคนบางคนบอกว่าโอ๊ยมันคือเป็นโดนแท้น่ะให้คิดว่านงคาน่ะลุกไม่ขึ้นข้าวไม่กินน้ำไม่ค่อยไม่ออกมาอาบออกมากินก็ไม่ได้คานออกมาจากมุ้งก็คานไม่ได้เพราะว่ามันเจ็บ
เกือบจะเป็นของพระแล้วแม่นบ่
จ้ะจับมองได้ก็เจ็บไปเบิดแล้วน่ะจับผมก็เจ็บ
อ๋อ ค่ะ
จับหน้าก็เจ็บจับมองได้ก็เจ็บเพราะว่าอาการกระทุ้งของสมุนไพร
ค่ะ
เนาะค่ะพอออกเอ็มร้อยที่หนึ่งหมดไปเอ็มร้อยที่สองตามมาอ่าแล้วทีนี้มันเริ่มกระฉับกระเฉงขึ้นได้บัดนี้
เออ
จ้ะเริ่มกระฉับกระเฉงขึ้นทีนี้พอดีช่วงเอ็มร้อยที่สองกลับมาอยู่บ้าน
อันนี้คือคุณแม่แบ่งสมุนไพรใส่ขวดเอ็มร้อยส่งไปให้
ค่ะกลับมาอยู่บ้านแล้วก็เลยมาดูมาดูว่าเอ๊ะเราจะทำงานได้ไหมปกติแล้วเราจะเป็นคนที่เหมือนคนขี้เกียจทำงานไม่ได้เนาะโรคไทรอยด์มันจะทำงานหนักไม่ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมากรีดยางพารา ยางพาราสองพันห้าร้อยต้นค่ะเปิดสองคนกับสามีเปิดแล้วก็กรีดค่ะสามีไปทำงานที่ชลบุรีแล้วก็กรีดคนเดียวสองพันห้าร้อยต้น
ทำได้ เยอะเนาะ เยอะ ๆ
กรีดคนเดียวหยอดน้ำกรดคนเดียวทำคนเดียวลืมไปเลยว่าเราเป็นไทรอยด์
อ๋อ พอกินสมุนไพรนี่นะ
ค่ะ ค่ะ พอกินได้ อ่าสองเอ็มร้อยมันก็เท่ากับขวดหนึ่งของของเคดีเนาะ
ค่ะ พอลีนาคิดดีค่ะ
เนาะ ปรินาเคดีเท่ากับเรากินไปไปขวดหนึ่ง
ตอนนั้นยังไม่รู้จักยังไม่รู้จักโสมขวดใหญ่แล้วเนาะ
นั่นแหละค่ะก็
ยังไม่รู้จักโสมเกาหลีตังกุยพลัส
ยังค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ยังค่ะ ยังรู้แต่เคดีเคดีค่ะ
ค่ะ
ก็ทานทานมาเรื่อยๆทานมาเรื่อยๆทีนี้อ่ะฉันทำได้ แสดงว่าฉันฉันไม่เป็นไรแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็กินมาเรื่อยๆค่ะ คุณแม่ก็ส่งไปให้กินเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจนอ่ามันดีขึ้นเริ่มเริ่มมั่นใจ ทานได้สองปี ถึงได้ค่อยมาทำธุรกิจค่ะสองปี
สุดยอด
ค่อยลุยทำธุรกิจ มั่นใจ เพราะว่าหนึ่งละตั้งแต่ทานโสมเราไม่ต้องไปหาหมอ
เป็นกี่กี่ปีกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ไม่เคยหาหมอ
ตั้งแต่เริ่มทานสมุนไพรมากี่ปีแล้วที่ไม่ได้ไปหาหมอ?
แปดปีแล้วค่ะ
โอ้ เลิฟ ๆ ไลท์ ๆ เลยค่ะท่านดวงจันทร์ สุดยอด
ไลค์ค่ะ
ค่ะสุดยอด
ท่านผู้จัดการมาก
ค่ะ สุดยอด
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะอาการไทรอยด์กำเริบ
ๆ
อืมสุดยอด
อ๋อ สรรพคุณสมุนไพรของเรานะ
ค่ะ
ถือว่า อะไรอะ เหมือน เหมือนที่ดูคลิปน้าทวีปอะเนาะ น้าทวีปบอกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ อันนี้ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันใช่ไหม?
ค่ะ
ถ้าช่วงที่ป่วยที่ฟังอะสุด
ก็
ๆ แล้วอะเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยท่าน
ก็ช่วงที่ช่วงช่วงช่วงที่ป่วยเนาะท่านที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนาะค่ะ อาการของมันก็จะเป็นแบบว่า อ่า เป็นโรควิตกจริตคิดไปเองเนาะอันนี้คุณหมอวินิจฉัยออกมาแล้ว มันเหมือนกับโรคเครียด อ่า คล้ายๆ คนเป็นโรคประสาทน่ะ
ค่ะ
จ้ะคิดนึกอยากน้อยใจก็น้อยใจอ่านึกอยากน้อยใจก็น้อยใจ นึกอยากเอ่อหงุดหงิดก็หงุดหงิดนู่นคือเสียงเขาเปิดเพลงอยู่ข้างบ้านทั้งนี้หงุดหงิดจมไปแล้วบ่นไปแล้วทั้งๆที่มันเรื่องของเขาค่ะแต่พอได้มาทาน
อือฮึ อา
แต่พอได้มาทานพอลิน่าได้มารู้จักกับสมเตาเกาหลีตังกุยพัดเนาะค่ะ อารมณ์ที่ว่ามันก็หายไปทำให้ใจเย็นขึ้นเนาะค่ะทำให้ใจเย็นขึ้นไม่หงุดหงิด เป็นอารมณ์ดี
ค่ะ
ใครอะไร ใครจะอะไรก็ช่างเขา แต่พอได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจ อันนี้ไปธุรกิจแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอเนาะค่ะ จากอาจารย์เนาะอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนาะค่ะอาจารย์คนสร้างคนท่านเครีสำนึกทองขาวแล้วก็อาจารย์ท่านเดมอนคลองมาใจตรงเนาะค่ะ ที่หลักๆเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็คือท่านได้แนะแนะนำเนาะค่ะ การที่จะมาอยู่ในธุรกิจอ่าพอลีน่าเนาะสมเกาหลีตังกุยพันธ์นี่เราต้องมีทัศนคติที่บวก แล้วปกติแล้วเราก็เป็นเพราะโรคประจำตัวของเราเนาะที่ทำให้เราเป็นขี้ลบเนาะค่ะ
ค่ะ
ในเมื่อสุขภาพเราดีขึ้น ทีนี้บวกเต็มร้อยเลยค่ะ พร้อมบวก
สุดยอด พร้อมจะบวก เอาเด้อค่ะท่านพิธีกร
พร้อมสรุปนะ
ท่านดวงจันทร์
ค่ะ
<chuckles> upline ท่านพร้อมจะบวกแล้วนะ
จะมาค่ะ
<chuckles> สุดยอด ๆ ดีใจเนาะ ดีใจได้ยินแบบนี้ ท่านดวงจันทร์ดีใจไหม?
ดีใจค่ะท่านตอบโจทย์มาก
เออ ใช่ ๆ แล้วตอนนี้ก็ทานโสมทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ?
ทานค่ะตอนนี้ดวงจันทร์ก็ทานมาได้ครบสามเดือนแล้วค่ะสวยขึ้นค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
สาม เดือน สุดยอด สาม เดือนสวยเปล่งปลั่งมากเลย
ครอบครัว ครอบครัวหกเจ็ดท่านก็น้องสาวลูกสาวหลานชายแม่แล้วก็ทานแล้วก็สุดยอดเลยค่ะท่าน
โอ
นี่แหละค่ะสวย้ เลยค่ะท่านค่ะแต่ก่อนก็ไม่เชื่อแต่ตอนนี้เชื่อเต็มร้อยแล้วค่ะท่านค่ะ
แข็งแรงจากภายใน สดใสสู่ภายนอก
นอก
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี โอ
ค่ะ
โชคดี้ทุก
yes
ๆ ท่าน สุดยอดมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณข้อมูลค่ะท่าน ขอบคุณมากค่ะ